สวัสดีค่ะ วันนี้มาสอนแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ป .6 เรื่องเศษส่วนนะคะคำแนะนำนักเรียนควรทำไปเรียนไปไม่ควรลอกอย่างเดียวนะคะ ก่อนไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไปดูแบบฝึกหัดบทที่ 2 นะคะ เรื่องเศษส่วนเนาะ แบบฝึกหัด 2.1 นะคะคำสั่งบอกว่าให้เราเติมตัวเลขแสดงจำนวนในกล่องสี่เหลี่ยมนะคะ ไปดูกันที่ข้อแรกนะคะ บอกว่า ให้2ส่วน7มาเท่ากับอะไรสักอย่างหนึ่งส่วนด้วย 63 นะคะ ข้อนี้เราจะเห็นว่าเครื่องหมายเนี่ยเป็นเครื่องหมายเท่ากับนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเศษส่วนทั้งสองฝั่งนะคะ ทั้งซ้ายและขวาเนี่ยจะต้องเท่ากัน เพราะฉะนั้นเราก็ดูค่ะจาก 7 นะคะ จากส่วน 7 นะคะ ไปเป็นส่วน 63 เกิดจาก 7 คูณด้วยอะไร เราท่องสูตรคูณค่ะ 7 อะไรได้ 63 นะคะ 7 9 63 ถูกไหม แปลว่า 7 เกิดจากการคูณ 9 เข้าไปนะคะ ถ้า 7 คูณ 9 แปลว่า 2 ก็ต้องคูณ 9 เข้าไปด้วยนะคะ แล้ว 9 คูณ 2 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 18 หมายความว่านะคะ2ส่วน 7 จะมีค่าเท่ากับ 18 ส่วน 63 นั่นเองนะคะ ก็คือคูณ 9 เข้าไปทั้งเศษและส่วนค่ะ สำหรับข้อ 1 ก็เสร็จแล้วนะคะ ไปดูต่อที่ข้อ 2 นะคะ ข้อ 2 โจทย์บอกว่าไงเอ่ย โจทย์บอกว่า 18 ส่วน 24 นะคะ เท่ากับนะ เครื่องหมายเท่ากับอีกแล้วนะคะ เท่ากับ 6 ส่วน อะไรนะคะ สักอย่างหนึ่งนะคะ ดังนั้นเราก็ดูเหมือนเดิมนะคะ จาก 8 นะคะ ไปเป็น 6 หรือว่าจาก 6 ไปเป็น 18 เนี่ยนะคะ เกิดจากการที่เอา 6 เนี่ยไปคูณอะไรนะคะ คูณอะไรเราได้ 18 ก็ได้ เราคิดอย่างนี้ก็ได้นะ 6 1 6 6 2 12 6 3 18 คูณ 3 ก็ได้ถูกไหม แปลว่าเลขอะไรแล้วนะคะ เราก็ต้องหาว่าเลขอะไรคูณ 3 แล้วให้ได้ 24 นะคะ เราก็จะได้ว่า8คูณ3แล้วได้ 24 ถูกไหม แปลว่าข้อนี้จะตอบ6ส่วน8หรือเราจะคิดอีกวิธีหนึ่งก็ได้คือการหารออกนะคะ ถ้าเราไม่คิดการคูณเนาะ เราคิดการหารก็ได้นะคะ จาก 18 ไปเป็น 6 นะคะ เกิดจากการหารอะไรเข้าไปด้วยนะคะ 18 หารด้วยอะไรแล้วเหลือ 6 นะคะ อ้าว ก็เกิดจาก 18 หาร 3 ถูกไหม แปลว่า24ก็ต้องหาร3ด้วย24หาร3เหลืออะไรอะคะก็ได้8อยู่ดีนะคะดังนั้นข้อ2เนี่ยเราจะได้นะคะ18ส่วน24เท่ากับ6ส่วน8นะคะ โอเคเรียบร้อยแล้วไปดูต่อที่ข้อ3นะคะข้อ3นะโจทย์บอกว่ากล่องสี่เหลี่ยมส่วนด้วย9เท่ากับ30ส่วนด้วย45คิดเหมือนเดิมนะคะเราคิดคูณแล้วกันคิดคูณก็ได้เนาะ9นะคะคูณด้วยอะไรถึงจะได้45คะ9คูณ5ถูกไหมแปลว่าตัวข้างบนก็ต้องคูณ5เหมือนกันอะไรคูณ5แล้วได้30นะคะก็คือ6นั่นเองถูกไหม6 5 30แปลว่าข้อ3เราจะตอบ6ส่วน9นะคะ6ส่วน9เรียบร้อยแล้วนะคะไปดูข้อ4ต่อนะคะข้อ4หาข้อ4นะคะ5คิดเหมือนเดิมเนาะ5คูณอะไรแล้วได้20คะ5คูณอะไรคะ5คูณ4แปลว่าตัวข้างล่างก็ต้องคูณ4แล้วให้ได้เท่ากับ28ถูกไหม อะไรคูณ4แล้วได้28นะคะ7ถูกปะ7 4 28นะคะก็นะคะข้อนี้ก็จะตอบ5ส่วน7นะคะ5ส่วน7ไปดูต่อที่ข้อ5นะคะข้อ5เนี่ย เราจะเห็นว่าโจทย์เนี่ยให้มา2ช่องแปลว่าเราอาจจะใส่เลขได้หลายแบบนะคะไม่จำเป็นจะต้องตอบได้แบบเดียวนะคะเอาทีนี้เรามาดูนะว่าทำยังไงได้บ้างทีนี้นะคะขั้นแรกเลยคือเราหานะคะเราเอาฝั่งซ้ายเป็นหลักเนาะแล้วหาตัวคูณ อะไรบ้างนะคะที่คูณแล้วที่คูณกันแล้วมันได้14นะคะเราคิดอย่างนี้เนาะเช่นนะคะ เช่นถ้านะคะถ้า อันนี้เนาะถ้าครูใส่เลข7ลงไป แปลว่านะคะฝั่งซ้ายครูต้องคูณด้วย2เข้าไป ทั้งเศษและส่วนถูกไหม นะคะดังนั้น3คูณ2ก็จะได้6 7คูณ2ก็จะได้14เพราะฉะนั้นวิธีแรกเลยเราอาจจะตอบ3ส่วน7เท่ากับ6ส่วน14ได้ไหมได้เหมือนกัน นะคะหรือถ้าเป็นวิธีอื่นได้หลายแบบนะถ้าสมมุติว่าครูใส่อย่างนี้ได้ไหมเปลี่ยนใหม่นะ เราหาตัวมาคูณเหมือนเดิมอะไรคูณกันแล้วอะไรคูณแล้วได้14เหมือนเดิมนะคะสมมุติว่าเมื่อกี้เราใส่ส่วน7ไปถูกไหมเราเกิดจากการคูณ2เข้าทีนี้เราถ้าเราใส่ตรงนี้นะเปลี่ยนเป็น2ได้เปล่า ได้นะคะ แต่อันนี้จะเป็นเศษเกินนะคะ ก็สามารถทำได้เหมือนกันเนาะแต่ก็ไม่ค่อยนิยมนะคะ อันนี้นะคะ3ส่วน2จะเท่ากับอะไรส่วนด้วย14นะคะ เราก็อาจจะใส่เลขนะคะ เลข7คูณ7เข้าไปแบบนี้ก็ได้7 3เท่าไหร่อ่ะ21 7 2 14ก็จะได้21ส่วน14อย่างนี้ได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่อย่างที่บอกว่า นะคะ มันเป็นเศษเกินเนาะนะคะ หรือว่าเราจะตอบ3ส่วน2เท่ากับ21ส่วน14ก็สามารถทำได้นะคะ หรือว่าแบบอื่นได้ไหมได้นะคะ ดังนั้นเราก็ลองทำดูนะคะว่า ถ้านะคะเราคูณเข้าหรือว่าหารออกด้วยจำนวนที่เท่ากันทั้งเศษและส่วนเนี่ย มันก็จะได้เป็นเศษส่วนที่เท่ากันนะคะ ดังนั้นข้อนี้อาจจะตอบได้หลายแบบนะคะ เช่นอย่างที่ครูบอกไปแล้วนะคะ ก็คืออาจจะตอบ3ส่วน2เท่ากับ21ส่วน14หรือว่าอาจจะตอบ3ส่วน7เท่ากับ64ก็ได้6ขอโทษค่ะ6ส่วน14ก็ได้นะคะ โอเค ไปดูกันต่อที่ข้อ6นะคะ ไปดูกันต่อที่ข้อ6ข้อ6นะคะ เขาบอกว่า25ส่วน75เท่ากับ อะไร ส่วนด้วยอะไรโหยิ่งข้อ6เนี่ยได้หลายแบบมากนะคะ เราจะนำนะคะ อย่างที่ครูบอกไปนะ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างนะ เช่นถ้าเราคูณ2เข้าไป ก็สามารถทำได้ถูกไหม เพราะว่าคูณนะคะ ด้วยจำนวนที่เท่ากันทั้งเศษและส่วน มันก็อาจจะได้นะ25คูณ2ก็ได้50อย่างนี้ก็ได้นะ75คูณ2เราก็คูณไปหา5คูณ2ได้10ทด1ถูกป่ะ7 2 14 150ก็ได้50ส่วน150ก็สามารถทำได้ หรือ เราอาจจะหารออกได้ไหม ได้ เช่น ถ้าครูหารออกด้วย25ได้ปะ ได้ นะคะ25หารได้ทั้งเศษและส่วน25อะไร25 1 25 25อะไรได้75 25 3อาจจะตอบ1ส่วน3ก็ได้ หรือใครอาจจะหารออกด้วย5ก็สามารถทำได้เช่นกัน ดังนั้นข้อนี้นะคะคำตอบก็อาจจะมีหลายแบบนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกตอบแบบไหนนะคะ โอเคก็เสร็จแล้วสำหรับข้อที่6นะคะ ไปดูกันต่อที่ แบบฝึกหัดข้อที่2ใหญ่นะคะ ข้อ2ใหญ่ให้ทำอะไรเอ่ย บอกว่าให้เราแสดงวิธีทำและตอบในรูปเศษส่วนอย่างต่ำนะคะจำนวนคละหรือว่าจำนวนนับนั่นเองนะคะ ข้อนี้เราจะเห็นว่ามันมีวงเล็บมาให้เราเห็นไหม ถ้าข้อนี้นะคะมันมีวงเล็บมาให้อยู่แล้ว นะเราจะต้องทำในวงเล็บก่อนนะคะต้องทำในวงเล็บก่อนนะคะ วิธีทำเนี่ยเราจะทำรวบขั้นไปเลยก็ได้หรือว่าจะทำทีละขั้นก็ได้ในที่นี้นะคะครูขออนุญาตทำทีละขั้นนะคะวิธีทำครูก็จะนำนะคะขั้นนี้นะในวงเล็บทำก่อนเป็นขั้นที่1และเครื่องหมายลบครูจะทำเป็นขั้นที่2นะคะโอเคเราคิดในวงเล็บให้เสร็จก่อนเนาะ ครูจะคิดทีละขั้นนะคะดังนั้นครูเขียนขั้นแรกไปก่อน ขั้นที่1นะคะเรานำ3ส่วน5ตั้งบวกด้วย1ส่วน6นะคะได้เท่ากับเท่าไหร่นะคะการบวกนะคะต้องทำส่วนให้เท่ากันโดยการไปหาคอรนอของ5กับ6อันนี้หาคอรนอเราจะเห็นว่า5กับ6เนี่ยไม่มีจำนวนใดหารลงเลยทั้ง2จำนวนเพราะฉะนั้นแล้วถ้าไม่มีแบบนี้จับ5กับ6คูณกันเลยนะได้30คอรนอข้อเนี้ยก็คือ30นั่นเองนะคะดังนั้นเราจะทำส่วนให้เป็น30นะคะแล้วก็เอา3ส่วน5นะคะหาตัวคูณนะคะเราก็คิดเลยว่า5คูณอะไรถึงจะ ทำให้ส่วนเป็น30เนาะ5ก็ต้องคูณ6เมื่อกี้เราคิดมาแล้วถ้า5คูณ6 3ก็ต้องคูณ6ด้วย นะคะ โอเคบวกกับ1ส่วน6ก็ต้องทำส่วนให้เป็น30เหมือนกัน ก็หาตัวมาคูณกับ6เพื่อทำส่วนให้เป็น30นะคะก็แปลว่า6ก็ต้องคูณ5ถ้า6คูณ5 1ก็ต้องคูณ5นะคะคิดเลขลงมาค่ะ3คูณ6นะคะ6 1 6 6 2 12 6 3 18ส่วนอะไรคะส่วน30บวกกับ5คูณ1ได้5ส่วน30 18บวก5นะคะ18บวก5ได้23ส่วน30เพราะฉะนั้นเราจะได้คำตอบในวงเล็บ ออกมาแล้วนะคำตอบในวงเล็บก็คือ23ส่วน30นะคะ ต่อไปเรามาดูขั้นที่2นะคะขั้นที่2เนี่ยเราดูดีๆนะ ขั้น2นะคะเราต้องดูก่อนว่า เป็นการลบถูกไหมคะเป็นการลบเนี่ยเราต้องดูนะว่าอะไรเป็นตัวตั้งจะเห็นว่าจากโจทย์เนี่ย1เศษ1ส่วน3เป็นตัวตั้งนะคะดังนั้นเราต้องใส่1เศษ1ส่วน3ไว้ก่อนนะคะบางคนเอา ผลลัพธ์นะคะในวงเล็บมาเขียนก่อนตรงนี้นะคะอันนี้ไม่ได้นะคะถือว่าผิดนะคะเราจะต้องนำ1เศษ1ส่วน3ขึ้นก่อนนะคะลบกับ นะคะผลลัพธ์ของในวงเล็บก็คือ23ส่วน30นั่นเองนะคะแล้วเราจะเห็นว่า1เศษ1ส่วน3เนี่ย มันเป็นเศษเกินถูกขอโทษค่ะมันเป็นจำนวนค้าเราต้องทำให้เป็นเศษเกินนะคะโดยการนำ3ไปคูณ1ได้3บวกอีก1เป็น4ส่วน3นะคะลบ23ส่วน30นั่นเองนะคะ ทีนี้แล้วนะคะเราก็คิดต่อนะคะว่า4ส่วน3ลบ23ส่วน30นะคะ ได้เท่าไหร่โดยการนะคะหาคอรนอเหมือนเดิมนะคะทำส่วนให้เท่ากัน เราดูนะคอรนอของ3และ30เนี่ย ของ3กับ30เนี่ยนะคะถ้าเรานำมาตั้งหารเนี่ยเราจะได้3หารลงถูกไหม3 1 3นะคะ30เป็น30แล้วเราจับ3คูณ1คูณ10นะคะคอรนอก็จะได้เท่ากับ30แปลว่าเราต้องทำส่วนให้เป็น30ถูกไหมคะ เราจะเห็นว่า23ส่วน30เนี่ยส่วนมันเป็น30อยู่แล้วนะคะก็ไม่ต้องทำอะไรเราก็หาตัวมาคูณ4ส่วน3ให้ส่วนเป็น30นั่นเองนะคะโอเคหาคอรนอเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นะคะทำส่วนให้เท่ากันนะเมื่อกี้นะคะ4ส่วน3เนาะ ส่วนให้เป็น30ถูกไหม3คูณอะไรถึงจะได้30 3ก็ต้องคูณ10ถ้า3คูณ10 4ก็ต้องคูณ10เหมือนกัน ลบ23ส่วน30ส่วนเป็น30อยู่แล้วก็ไม่ต้องหาตัวคูณนะคะคิดเลขลงมานะคะ4คูณ10ได้40 3คูณ10ได้30ก็จะได้40ส่วน30ลบ23ส่วน30นะคะ40ลบ23คำตอบก็คือ17ส่วน30นั่นเอง เสร็จแล้วก่อนจะตอบให้เราดูก่อนว่าเป็น ขอโทษเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังถ้ายังก็ให้ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ ถ้าเป็นเศษเกินทำให้เป็นจำนวนคละ แต่ข้อนี้นะคะ ไม่ได้เป็นเศษเกินและเป็นเศษส่วนอย่างต่ำอยู่แล้วดังนั้นเราสามารถนะคะนำคำตอบที่ได้เนี่ยไปตอบได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วข้อนี้เราจะตอบ นะคะเราจะตอบ17ส่วน30นั่นเองนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ไปดูกันต่อที่ข้อ2นะคะโจทย์บอกว่า2เศษ2ส่วน3ลบ1เศษ3ส่วน10ลบ4ส่วน15นะคะ ข้อนี้นะคะเป็นเครื่องหมายลบหมดเลยดังนั้นเราสามารถทำจากซ้ายไปขวาได้เลยนะคะหรือว่าใครจะทำรวบทั้ง3เศษส่วนเลยก็ได้นะคะก็คือหาคอรนอของทั้ง3จำนวนก็สามารถทำได้นะคะ แต่ว่าในที่นี้ครูจะทำทีละขั้นนะคะ โอเคมาเริ่มกันที่ขั้นแรกนะคะครูจะเอา2เศษ2ส่วน3ลบ1เศษ3ส่วน10ก่อนนะคะ2เศษ2ส่วน3เนี่ยนะคะเราจะเห็นว่ามันเป็นจำนวนคละอยู่ทำให้เป็นเศษเกินก่อนนะคะ โดยการนำ3ไปคูณ2นะคะ3คูณ2ได้6บวก2เป็น8นะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็จะได้8ส่วน3ลบนะคะเหมือนเดิมนะคะ10 1เศษ3ส่วน10ก็ทำให้เป็นเศษเกินโดยการนำ10ไปคูณ1ได้10บวก3เป็น ส่วน 10 นะคะ เสร็จแล้วเราหาคอรนอของ 3 กับ 10 ถ้าเราสังเกตดีๆนะคะ 3 กับ 10 เนี่ยไม่มีอะไรหารมันได้ลงตัว ดังนั้นจับคูณกันเลยนะคะ ก็จะได้คอรนอของ 3 และ 10 ก็คือ 30 นั่นเอง แปลว่าเราจะต้องทำส่วนให้มันเป็น 30 นั่นเองนะคะ เราก็นำ8ส่วน3นะคะ หาตัวคูณให้ส่วนเป็น 10ขอโทษ หาตัวคูณให้ส่วนเป็น 30 3 คูณอะไรเราได้ 30 3 ก็ต้องคูณ 10 ดังนั้น 8 ก็เลยต้องคูณ 10 ด้วย ลบกับ 13 ส่วน 10 เหมือนเดิมนะคะ 10 หาตัวคูณเพื่อทำส่วนให้เป็น 30 10 คูณอะไรแล้วถึงจะได้ 30 10 คูณ 3 แปลว่าเศษก็ต้องคูณ 3 ด้วยนะคะ เสร็จแล้วคิดเลขลงมาค่ะ 8 คูณ 10 ได้ 80 3 คูณ 10 ก็ได้ส่วน 30 เนาะ ลบกับ 13 คูณ 3 นะคะ ได้ 39 ส่วนด้วย 30 เราก็คิดเลขปกติค่ะ นำเศษลบเศษเนาะ ตัวส่วนอยู่เหมือนเดิมนะคะ 80 ลบ 39 นะคะ ก็จะเหลือ 41 นะคะ ส่วน 30 เนาะ พอเราได้ 41 ส่วน 30 เนี่ย เราได้คำตอบของขั้นที่ 1 แล้วนะคะ ทีนี้เราก็ไปทำขั้นที่ 2 ขั้น 2 เราดูดีๆนะว่าเราต้องเอาอะไรตั้งนะคะคำตอบ 41 ส่วน 30 เนี่ยนะคะ มันคือคำตอบของวงเล็บที่ 1 ซึ่งมันขึ้นก่อน แปลว่าขั้น 2 เนี่ยเราต้องเอา 41 ส่วน 30 ตั้งนะ สลับกันไม่ได้นะคะ ลบกับ 4 ส่วน 15 นะคะ จากโจทย์นะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ 30 กับ 15 นำไปหาคอรนอ เดี๋ยวเราจะหาตรงนี้นะคะ คอรนอของ 30 กับ 15 เนาะ ตั้งหารสั้นนะคะ อะไรหาร 30 และ 15 ได้ลงตัวบ้าง ครูจะใช้ 5 หารก่อนนะคะ 5 6 30 นะคะ 5 35 6 กับ 3 มี 3 หารลงตัวอีกนะคะ ก็นำ3ไปหารต่อ 3 2 6 3 1 3 พอเราได้แล้วเราก็คูณทั้งหมดเป็นรูปตัว L นะคะ 5 คูณ 3 ได้ 15 15 คูณ 2 ได้ 30 แปลว่าคอรนอข้อนี้นะคะ ก็คือ 30 นั่นเองนะคะ เราก็ต้องทำส่วนให้เป็น 30 เนาะ ก็ 41 ส่วน 30 ส่วนเป็น 30 อยู่แล้วก็ไม่ต้องคูณนะคะ ลบ 4 ส่วน 15 ซึ่งส่วนเนี่ยยังไม่เป็น 30 นะคะ เราต้องหาตัวคูณกับส่วนทำให้ส่วนเป็น 30 เท่ากันก่อนนะคะ โดยการหาว่าอะไรคูณกับ 15 เราได้ 30 ซึ่งมันก็คือ 2 นั่นเองนะคะ เราก็คูณ 2 เข้าไปทั้งเศษและส่วน เสร็จแล้ว 41 ส่วน 30 อยู่เหมือนเดิม ลบกับคิดเลขลงมานะคะ4คูณ2ได้8 15คูณ2ได้30เราก็นำ41ลบ8นะคะ41ลบ8ก็จะได้33ส่วน30นั่นเองเราดูว่า33ส่วน30เนี่ย ตอบได้หรือยัง ยังเพราะว่ายังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเราจะเห็นว่า33กับ30เนี่ยเราสามารถนำ3มาหารออกได้ถูกไหมคะดังนั้น3ไปหาร33เนี่ยเหลือ11 3อะไรได้30 3คูณ10ถูกไหมก็จะเหลือ11ส่วน10ก็ยังตอบไม่ได้อยู่ดีเพราะว่ายังไม่ อะไรคะ ยัง ไม่อยู่ในรูปของจำนวนคละเพราะข้อนี้เป็นเศษเกินอยู่นะคะดังนั้นเราก็ทำให้เป็นจำนวนคละโดยการที่เขียนส่วนไว้เท่าเดิมก่อน เสร็จแล้วหาว่า10คูณอะไรเราได้ใกล้11ที่สุด ก็ต้องเป็น10คูณ1ถูกปะ10คูณ1ได้10เหลือเศษเท่าไหร่คะเศษ1ก็ใส่ข้างบน ดังนั้นข้อนี้นะคะเราก็จะตอบ นะคะตอบ1เศษ1ส่วน10นั่นเอง นะคะ1เศษ1ส่วน10นั่นเองก็จะได้คำตอบของข้อที่2เรียบร้อยแล้วนะคะ ไปดูต่อที่ข้อ3นะคะข้อ3โจทย์คือ3ส่วน5คูณ1เศษ5ส่วน7หารด้วย1เศษ1ส่วน14ข้อนี้นะคะมีคูณกับหาร นะคะดังนั้นเราจะทำจากซ้ายไปขวาเพราะว่าไม่ได้มีบวกลบปนเนาะ ถ้ามีบวกลบปนด้วยต้องทำคูณหารให้เสร็จก่อนแล้วค่อยทำบวกลบทีหลังนะคะแต่ข้อนี้มีแค่คูณกับหารดังนั้น ทำได้เลยจากซ้ายไปขวานะ เพราะฉะนั้นครูก็จะทำเป็นขั้นเหมือนเดิมนะคะก็คือทำคูณก่อนแล้วค่อยไปทำหารทีหลังนะคะ วิธีทำ เราก็นำ3ส่วน5มาเขียนนะคะคูณ1เศษ5ส่วน7เป็นจำนวนคละต้องทำให้เป็นเศษเกินก่อนโดยการนำ7ไปคูณ1ได้7บวก5เป็น12นะคะ7คูณ1ได้7แล้วก็บวก5นะคะเป็น12ส่วนเหมือนเดิมก็คือ7การคูณเราไม่ต้องทำส่วนให้เท่ากันนะคะเราเรียนมาแล้วเนาะตอนป.5 ไม่รู้จำได้หรือเปล่าเอ่ยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วการคูณนะคะเราสามารถตัดแล้วคูณได้เลย นะคะโดยการนำเศษคูณเศษส่วนคูณส่วน ข้อนี้นะคะเราจะเห็นว่าไม่มีเลขใดนะคะมาตัด นะคะได้เลยก็คูณได้เลยนะคะเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนดังนั้น12คูณ3จะได้36และ5คูณ7นะได้35เพราะฉะนั้นขั้นที่1เนี่ยโอ้ครูลืมเขียนขั้น1เนาะ ครูเติมนิดนึงนะคะขั้น1ขั้นที่1เนี่ยเราก็จะได้แล้วนะคะคำตอบแบบง่ายๆเลยนะคะ ก็คือ36ส่วน35นั่นเองนะคะ โอเคเราไปดูต่อที่ขั้น2 ขั้น 2 เราก็ดูค่ะว่าเราต้องเอาอะไรเป็นตัวตั้ง ก็คือเราก็ต้องเอาคำตอบของในการคูณถูกไหมเพราะว่ามันขึ้นก่อนถูกไหมคะมาตั้งก็คือเอา36ส่วน35ตั้ง แล้วหารด้วยนะคะ1เศษ1ส่วน14นะคะ ทีนี้ไอ้1เศษ1ส่วน14เนี่ยมันยังไม่เป็นเศษเกินเราทำให้เป็นเศษเกินก่อน นะคะ โดยการที่นำ14ไปคูณ1ได้14นะคะเอา14คูณ1นะคะแล้วก็บวกกับตัวเศษก็คือ1นะคะได้15นะคะส่วน14เรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วการหารนะคะนักเรียนจำไว้เลยตัวตั้งเขียนไว้เหมือนเดิมนี่อันนี้เขียนไว้เหมือนเดิมอยู่เหมือนเดิมนะคะก็คือ36ส่วน35อยู่เหมือนเดิมเลยตัวตั้ง เครื่องหมายหารอันนี้สำคัญนะให้เปลี่ยนเป็น คูณ หารเปลี่ยนเป็นคูณนะคะ เสร็จแล้วให้ นะคะคูณด้วยส่วนกลับของมันส่วนกลับของ15ส่วน14ให้กลับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษ หรือว่า คูณด้วยส่วนกลับนั่นเองนะคะก็คือ15ส่วน14ก็ต้องกลายเป็น14ส่วน15อย่าลืมนะคะกลับตัวหลังนะคะตัวตั้งเนี่ยอยู่เหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะเราก็จะได้36ส่วน35คูณ14ส่วน15พอเราได้แล้วเนี่ยเราสามารถนะคะตัดแล้วคูณได้เลยเหมือนขั้นตอนแรกนะคะที่เรามาดูว่ามีอะไรนะคะ นำมา หารนะคะเลขเหล่านี้ได้บ้างนะคะการตัดก็จะตัดได้แนวตั้งแบบนี้นะคะ กับนะกับแนวทะแยงแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตัดได้แต่แนวตั้งกับแนวทะแยงนะแนวนอนไม่ต้องตัดนะคะแนวนอนไม่มีให้ตัดนะคะ ขั้นแรกครูจะนำ7มาหาร14และ35นะคะ7อะไรได้14 7 1 7 7 2 14ใส่2 7อะไรได้35 7 5 35เพราะฉะนั้น พอนำ7ไปตัด14และ35ก็จะเหลือ ที่ครูเขียนไปนะคะต่อไป36และ15สามารถนำเลขอะไรมาหารได้บ้างนะคะ2จำนวนนี้ เราก็จะเห็นว่า ถ้าดูดีๆเนี่ยนะคะ15เนี่ยมันตัวประกอบมันคือ1แล้วก็3แล้วก็5แล้วก็15ถูกไหม นะคะดูเลขเหล่านี้แล้วเนี่ยนะคะ5ก็หารไม่ลงแน่นอนเพราะว่าอะไรที่หาร5ต้องลงท้ายด้วย0กับ5นะคะที่5หารลงตัวเนาะ15ก็ไม่ได้1ก็ได้เหมือนเดิมแปลว่าน่าจะเป็น3นะคะเราก็นำ3มาหาร36กับ15 3 1 3 3 2 6ได้12 3 5 15เรียบร้อยแล้วนะคะเสร็จแล้วคูณค่ะ เราก็นำ12คูณ2เนาะได้24ส่วน5คูณ5ได้25 24ส่วน25เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังเป็นแล้วแล้วไม่ได้เป็นเศษเกินด้วย นะคะถ้าอย่างนี้เราสามารถ ตอบได้เลยนะคะข้อนี้ตอบ24ส่วน25ได้เลยนะคะ โอเควันนี้ครูก็ขอจบไว้ที่ข้อ3ก่อนนะคะและอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ